สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงใจเชียหมี นักศึกษาคณะครุศาสตร์ วิชาเอกภาษาไทย ชั้นปีที่1ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแห่งนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยที่ดิฉันใฝ่ฝัน ไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยที่ดิฉันตั้งใจจะมาเรียนตั้งแต่แรกค่ะ มหาวิทยาลัยที่ดิฉันใฝ่ฝัน คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าดิฉัน เรียนวิชาการบัญชีมาเป็นสายวิชาชีพค่ะ เป็นสายอาชีวะ ก็ต้องการที่จะเรียนต่อในสายอาชีวะจนจบนะคะ เนื่องจาก พนักงานบัญชีเป็น วิชาชีพที่มีความต้องการสูงนะคะ แล้วก็เป็นวิชาชีพที่ดิฉันมีความถนัด แต่ทำไมดิฉันถึงเลือกมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เพราะว่ามีครูท่านหนึ่งค่ะ ท่านเป็นครูที่ดิฉันใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นแบบท่าน เป็นครูที่เป็นกำลังใจให้กับดิฉันมาตั้งแต่เด็กค่ะ ท่านก็จบจากที่นี่ค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแห่งนี้ ท่านบอกว่าครูเป็นวิชาชีพที่ดี เป็นวิชาชีพที่น่าจะเหมาะกับหนู จริงๆแล้วก็ไม่ได้ชอบวิชาชีพครูนะคะ เพราะว่าไม่ได้รักการสอน ไม่ได้รัก ที่จะเรียนนะคะ เป็นวิชาชีพที่ตัวเองคิดว่าเรียนแล้วหนัก เป็นวิชาชีพที่หนักค่ะ แต่ทำไมถึงเลือกมาเรียนก็คือตอนแรกๆก็ ลองมาสอบกับเพื่อนค่ะ แล้วก็สอบติดค่ะ แต่ว่าไม่ติดที่เชียงใหม่ ไม่ติด การบัญชีก็เลย ลองมาเรียนดู แต่เชื่อไหมคะว่าพอมาเรียนแล้วความรู้สึกทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ ความรู้สึกที่มาเรียนที่นี่สนุกค่ะ มีความสุข ธรรมชาติที่นี่ก็สวยงามค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่น่ารัก ประทับใจที่สุดคืออะไร ประทับใจที่สุดคือการบริการของพนักงานในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปขอใบรับรองสภาพนักศึกษามาก็คือการทำงานที่นี่จะเป็นระบบระเบียบค่ะ ไม่เหมือนกับโรงเรียนเดิมก็คือโรงเรียนเดิมการที่เราจะขอเอกสารต่างๆ คือจะต้องใช้ระยะเวลานาน แต่ว่าที่นี่คือไม่กี่นาทีเราก็จะได้เอกสารนั้นมาแล้วก็รู้สึกประทับใจในตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือประทับใจรุ่นพี่ที่วิชาเอกภาษาไทยค่ะ ก็น่ารักกันทุกคนแล้วก็จะดูแลน้องๆเป็นอย่างดีค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะครุศาสตร์ เป็นคณะที่เก่าแก่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็เชื่อว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้จะสร้างครูที่ดีและจะสามารถทำให้ดิฉันเป็นครูที่ดีในอนาคตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ